จะเซ็ก จะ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  เอ๊ะ ชิปโจเกต หมด ค่าน้อยชิปโจเกตหมด สวัสดีนะครับสวัสดีน้องเซนนะครับสวัสดีเกาไคสวัสดีน้องแด็กซ์นะครับ สวัสดีนะครับเอ่อชิปโจเกต เอ๊ชิปโจเกตไปไหน มอด โจเกตมอด หมดเกลี้ยง หมดแล้วเหรอ ชิปโจเกตหมดแล้วเหรอ สวัสดีน้องเมลนะครับสวัสดีน้องเมลนะครับเอาล่ะเดี๋ยวผมไปทำภารกิจก่อน วันนี้เราก็มีภารกิจอีกเช่นเคย ชิปเป่งและชิปโจเกตหมด ตายเถอะไม่มีอะไรบินเลย สวัสดี X-Tab นะครับ Hi เอ็กซ์ วาย แซด Hi มีใครยังไม่เริ่มทำ quest ประจำวันบ้างมันทำด้วยกันเร็วผมยังไม่ได้เริ่มทำเลย เฮ้ย ทัวร์แวมจะเกิดยัง วันนี้ต้องจัดการทัวร์แวมให้ได้เยอะที่สุด บับรับบัตร อี พี เยอะไป <laughs> อ๋อ อี พี ของพี่ อี พี มันล้านแปดเลยทีเดียวนะครับ อี พี นานเหลือเกินไม่จบไม่สิ้นมันมันเมื่อไหร่มันจะจบก็รู้มันคือแบบมันนานมากสำหรับการทำ True ไว้อะเนาะ แต่เราก็มีความพยายามที่กำลังจะทำต่อนะครับ ทำไปเรื่อยๆทุกคนอย่าท้ออย่าท้อ สวัสดีน้องเลน้องแอลนะครับสวัสดีน้องไนท์สกายเลตนะครับผมแล้วก็ อ๋อโอเคแวมเหลืออีกหนึ่งชั่วโมงหนึ่งนาที หนึ่งชั่วโมงหนึ่งนาทีใช่ไหมโอเคได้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  หนึ่งชั่วโมงหนึ่งนาที เอ๊ Shadow เปิดเงาหน่อย อืม ถ้าอย่างนี้ดีไหม โอเค ไปเริ่มทำ quest กันเลยดีกว่านะครับ ตึ๊ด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 ผมใช้คู่หูของผมนะครับ คือเบลเฟมอนจออุ้ยอุ้ยโอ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 ้ยนะครับวันนี้ฝนตกฝนบ้านใครตกบ้างฝนบ้านผมตกกระหน่ำเลยนะครับ แต่ว่าผมเช็คสัญญาณเน็ตแล้วว่าเน็ตดีนะ วันนี้เน็ตผมดีนะ ผมคิดว่าเน็ตผมไม่น่าจะมีปัญหานะครับ พร้อมพร้อมลงทุกสถานการณ์ เอาล่ะ quest ประจำวันอันดับแรกเราก็กด quest สีม่วงนะครับ เพื่อเปิดบาเคมอน hiding มาแล้วเราก็จัดการมันหนึ่งครั้ง อ่า จัดการหนึ่งครั้งเสร็จก็เสร็จ quest นะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปตี quest อื่นต่อเลยนะครับ เพื่อที่จะประหยัดเวลาในที่ Silent Forest พึ่งกำลังจะตกเลยพี่ อ่า แสดงว่ามัน มันยังไม่ถึงเรา เพราะว่าพี่ตกแล้ว แสดงว่ามันกำลังจะไล่ไปหรือเปล่าเพิ่งตกเมื่อ สามสิบ นาทีก่อน ตอนนี้หยุดแล้ว โคมเลยพี่ เห็นไหมแต่ละคน เอ่อ น้ำหนักของน้ำตกไม่เท่ากัน ของพี่เรื่อยๆ เอื่อยๆ เรื่อยๆ ไม่มีโคมนะ ไม่มีโคม พัดประตูแทบพัง เฮ้ย ชิเป๋งพายุแล้วนะเพราะว่าประเทศไทยกำลังจะโดนพายุในช่วงพายุเข้าฝนตกลมแรงทั่วประเทศ ช่วงเนี่ยถึงสิบ สิบหก สิบเจ็ดเนี่ย ตั้งแต่วันแม่มาถึงเนี้ย หลังคาจะปิ้วเอาไม่ก็ผมตกสวัสดี ดับเบิลยู พี นะครับ สวัสดี ดับเบิลยู พี ผมถึง quest มินาโตะแล้วพี่น้ำตาจะไหลสู้ๆใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ได้ดิจิไวแล้วจะขยันมากขึ้น เชื่อพี่ ถ้าได้ดิจิไวต้นแบบแล้วจะขยันมากขึ้น เอ๊ะ Escape มันไปไหนหมด สังกะสีบ้านผมหักเลย แฟนโทนโนแฟนโทนศูนย์เกิดครับ ไอชิเป่งอะไปไม่ทันอะเดี๋ยวนะ แฟนโทศูนย์เกิด พี่ไปตีไม่ทัน พี่ไปตีนกทันไหม